คุณผู้ชมคะที่ฮ่องกงนอกจากจะมีของอร่อยอร่อยให้เรากินแล้ว ยังมีตลาดผลไม้เหยามาเตยที่น่าไปด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่ก่อนไปฮ่องกงก่อนก็ยังเคยไปซื้อเชอรี่กลับมาที่ประเทศไทย อร่อยหวานกรอบมากๆ ดังนั้นวันนี้เรามีอินฟลูสุดพิเศษที่เก่งเรื่องของการซื้อของกินในฮ่องกงพาคุณผู้ชมไปค่ะ ไปดูเลยค่ะ
ทริปฮ่องกงครั้งนี้นับว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ เมื่อพี่แป๋ว Eat Like แปดห้าสอง เจ้าของเพจกินเที่ยวฮ่องกงชื่อดัง ที่มียอด follower กว่า สองแสน คน อาสาพาชาวไทยไปรู้จักฮ่องกง ผ่านวัฒนธรรมอาหาร ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและหลากหลายตามย่านต่างๆในฮ่องกง ตั้งแต่ร้านสตรีทฟู้ดไปจนถึง fine dining อาหารตะวันออกไปจนถึงตะวันตก รวมถึงร้านลับที่คนไทยยังไม่รู้จัก เริ่มต้นกันที่เหยามาเตย ย่านนักท่องเที่ยวตั้งอยู่ในย่านเกาลูนตะวันตก พิกัดเด็ด คือเหยามาเตย Fruit Market ตลาดค้าส่งผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในฮ่องกง ทั้งถนนมีร้านผลไม้มากกว่า สองร้อย ร้าน ตั้งเรียงรายขายผลไม้พันธุ์หายาก และผลผลิตตามฤดูกาล ถนนแห่งนี้จะคึกคักเป็นพิเศษในช่วงกลางคืนถึงเช้ามืด เนื่องจากร้านค้าปลีกต่างมาจับจ่ายผลไม้ไปจำหน่ายที่ร้านของตัวเอง แต่ไม่ต้องกลัวจะต้องซื้อยกลังนะคะ เพราะสามารถซื้อปลีกได้ด้วยค่ะ
เยามาเตก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ อันนี้ก็คือน่าสนใจมากเป็นตลาดค้าส่งผลไม้ของฮ่องกงอะนะคะ ทุกๆเช้าตีสองตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ยร้านผลไม้ในฮ่องกงอะแทบจะทั้งหมดจะต้องมาที่นี่เพื่อที่จะเอาผลไม้จากที่เนี่ยไปขาย ทีนี้เจ็ดแปดโมงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็จะเริ่มมีคนฮ่องกงเนี่ยเขามาซื้อเป็นค้าปลีกก็เขาก็ขายเหมือนกันค้าปลีกค่ะแต่ตอนบ่ายก็ยังมีแต่ร้านอาจจะน้อยลงหน่อยก็คือแบบว่ามากันได้ทั้งวันถ้าใครอยากจะมาค่ะ
ตลาดผลไม้ส่ง เหยามาเตย ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดิน เหยามาเตย Station สายสีแดง ใครอยากลองลิ้มชิมรสผลไม้หลากหลายชนิด ปักหมุดมาที่ตลาดแห่งนี้กันเลยค่ะ ไปต่อกันที่ Shanghai Street นับเป็นถนนที่น่าสนใจ เพราะจะมีขายอุปกรณ์เครื่องครัวที่ทั้งคุณภาพสูงและราคาสมเหตุสมผล จึงเป็นถนนเส้นที่ได้รับความนิยมจากเชฟมือหนึ่งมากมายในฮ่องกง
อ่ะเรามาเริ่มชมถนนเครื่องครัวของฮ่องกงกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะ เราก็มาหยุดอยู่ที่หน้าร้านร้านนี้ดังมากนะคะ ชื่อร้านหมั่นเกเป็นร้านขายเขียงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้าง วันนี้เราพามาดู item เด็ดที่คนไทยตามหากันค่ะ มันคือแก้วอันนี้ค่ะ แก้ววัวเขียนว่า black and white มันเป็นยี่ห้อของนมข้นจืดที่ร้านร้านชาในฮ่องกงอ่ะแทบจะทุกร้านเลยใช้ยี่ห้อนี้ แล้วคนไทยมากิน เวลาไปกินชาตามร้านต่างๆ ก็จะแบบว่าเฮ้ยแก้วน่ารักหาซื้อกันที่ไหนอยากได้บ้างมาที่ถนนนี้เลยค่ะ ถนนเครื่องครัว
เดินชมเครื่องครัวกันไปแล้วถึงเวลาขอพรไหว้พระกันที่วัดเจ้าแม่ทับทิม เหยามาเตย วัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ผู้คนส่วนใหญ่มักมาไหว้ขอพรในเรื่องของการปกป้องคุ้มครอง ในช่วงเทศกาลเจ้าแม่ทับทิมและเทศกาลแข่งเรือมังกร ซึ่งที่นี่เป็นกลุ่มอาคารที่เรียงหน้ากระดานกันห้าหลัง มีประตูให้เดินเชื่อมถึงกัน ได้แก่วัดเจ้าแม่ทับทิม ศาลเจ้าแม่กวนอิม วัดเจ้าพ่อหลักเมือง วัดเจ้าแม่กวนอิม และเดอะสคูล หรือในอดีตที่เรียกกันว่า ซื้อหยีน
องค์แรกที่เราจะต้องไหว้เลยก็คือองค์เจ้าแม่ทับทิมคือองค์นี้ครับเป็นองค์ประธานนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาไหว้องค์ประธานขอเรื่องของการค้าเรื่องของอาการเงินนะครับ เรื่องของธุรกิจในบ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็เรื่องของครอบครัวนะครับ แล้วก็ส่วนองค์นี้ครับองค์ไฉสิงเอี๊ยะฮะองค์นี้เนี่ยนะครับที่ตรง ตรงหมวกของท่านเนี่ยจะเขียนว่ายัดจีนฝาดชอย ยัดจีนฝาดชอยเนี่ยหมายถึงว่าการที่ได้เห็นนะครับ หรือการที่ได้มาเจอองค์ท่านแล้วเราจะโชคดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขามาไหว้ก็จะนำเอาเงินนะครับนะสิบบาทยี่สิบบาทก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการถวายเงินให้กับทางองค์ไฉสิงเอี๊ยะครับนะก่อนที่เราจะเข้ามาไหว้เนี่ยนะครับก็คือเราจะต้องบูชาธูปด้านหน้า ซึ่งธูปด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีการ การทอนตังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องเตรียมเงินมามาให้พร้อมนะครับ แล้วก็เอาเงินมาหยอด โดยเฉพาะธูปนะครับจะมีหลายขนาดนะครับนะก็จะมีธูปสามดอกสิบห้าดอกนะราคาจะต่างกันโดยประมาณจะยี่สิบเหรียญนะครับ แล้วก็เราค่อยมายืนไหว้ฟ้าดินก่อนนะครับนะจุดธูปกับตะเกียงแล้วยืนไหว้ฟ้าดินนะโดยการหันหน้าออกไปทางประตูนะพอไหว้ฟ้าดินสามครั้งไหว้องค์เจ้าแม่ทับทิมสามครั้ง แล้วค่อยขอพรนะครับ แล้วค่อยไปไหว้องค์ต่างๆที่เราต้องการไหว้ครับ
ด้วยความที่ย่านนี้เป็นชุมชนที่เคยอยู่ติดท่าเรือมาก่อน แม้ว่าจะมีการถมดินและทำให้วัดเจ้าแม่ทับทิมแห่งนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนชายฝั่งอีกต่อไป แต่ชาวประมงและชาวฮ่องกงยังคงหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อสักการะเทพีแห่งท้องทะเลกันอย่างคับคั่ง นับว่าเป็นการท่องเที่ยวฮ่องกงที่ครบรสและแปลกใหม่ ตั้งแต่การชิมผลไม้ตามฤดูกาลในสไตล์ของคนฮ่องกงแล้ว ยังถูกใจสายเชฟอีกด้วย ที่สำคัญยังคงคอนเซปต์การเที่ยวฮ่องกงด้วยการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย แบบนี้ต้องแพ็คกระเป๋าตามรอยพี่แป๋วกันแล้วล่ะค่ะ